ลุงแดงแต่ก่อนทำอะไรอยู่นะฮะ
ทำงานประปาอยู่การประปาส่วนภูมิภาค
เอาเหรอ แล้วแล้วเกษียณมานานยังครับ
สิบปีแล้ว
สิบปีแล้ว
สิบปี
ตอนนี้ก็เข้าสวน
เข้าสวนมีสวน
ลุงแดงเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่อัธยาศัยดีมากนะผมว่าอบอุ่น
<laughs> ครับ
ดูรู้สึกสัมผัสได้ความอบอุ่น
ครับ
นะครับ แล้วก็
ขอบคุณมาก
ตอนนี้ตอนนี้ก็ตัดเองทำเองหมด
<laughs> ก็ตัดที่บ้าน
ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายอ่ะเนาะ
ใช่ ที่บ้านสองร้อยตารางวาก็ก็ตัดเองทำอะไรเองหมด
ผมว่าผมว่าตัดหญ้าบางทีมันสนุกนะ มันเหนื่อยแต่มันสนุก
ก็ซื้อเครื่องไฟฟ้ามา ไม่ได้เรื่อง เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมดไม่เสร็จ ก็เลยไม่ไหวก็
<laughs>
แต่แต่มาดูมาดู ไทม์ไลน์ของตัวเองนี่ นานละ
ครับ
ติดตามมาก็เออ ที่แรกว่าเออเดี๋ยวลองดูเนี่ยเออดูแล้วอัธยาศัยตัวเองดีไง
<laughs>
<laughs> วันนั้นมาวันแรกอะลูกน้องก็เออเขาท่า
ครับ มากันเยอะครับวันหนึ่งฮะ
ใช่ใช่
มากันเยอะมาก วันนี้วันนี้จริงๆเมื่อเช้ามันเต็ม เมื่อเช้าเต็ม
อ๋อ
คือบางทีมาเยอะเนี่ยผมผมแค่กลัวว่าเรื่องของดูแลไม่ไหวไม่ทั่วถึงแต่ว่าเราก็เลยบอกลุงแดงมาบ่ายนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเช้าเช้านี้พี่ๆเขาก็แน่นหนาแน่นกันหมดละ
ใช่
แล้วคิดยังไงมาหาทรัพย์ศิริครับเนี่ย
ก็ดูในไทม์ไลน์ก็ ดูแล้วดูผลงานที่ส่งไปให้ลูกค้าก็โอเคนะ
อ๋อครับ
ก็ ชอบอ่ะ <laughs> ก็ตัวเองก็รับผิดชอบดีอ่ะนะเออ
<laughs> ใช่ครับ จนบางคนเขาแซวผมอะน็อตตัวหนึ่งยังส่งมาให้ผมเลยบอกต้องส่ง บางทีน็อตประกับอะมันหล่นมันหล่นกลางทาง
อืม
คือทุกคนแหละก็อยากได้ครบอะเนาะใจเขาใจเรา
แต่ไม่เป็นไรเพราะถ้ามีปัญหาเดี๋ยววิ่งมาเองไม่ต้องนั่น
ใช่ใกล้ๆ
ใกล้ๆเอง
อุ้ยแต่ที่ลุงแดงเลือกไปเมื่อกี้ก็กวดจะมีปัญหาก็นานอะ สำคัญเรื่องเดียวเอง ตัดเสร็จเอาน้ำมันออกแล้วสตาร์ทจนดับ
อืมอืม
ต้องทำ ถ้าไม่ทำเนี่ย มันจะสตาร์ทไม่ติดครับ จากนั้นกลายเป็นว่าเราต้องหิ้วเครื่องไปซ่อมอยู่อยู่เรื่อย
มีเครื่องเก่าตอนนั้นอยู่ซื้อที่นครชัยศรี
ๆครับ
ตัวหนึ่ง โลโลบินมั้งก็ใช้ได้นานนะ
ครับ
ใช้นานตอนหลังก็ให้เขาไป
<laughs>
<laughs> ตอนหลังให้
แล้วตอนนี้ที่บ้านใช้รุ่นไหนอยู่ครับ
ก็ใช้ไฟฟ้า
อ๋อไฟฟ้าอย่างเดียว
ไฟฟ้าไม่ไม่ได้ผลอะ
ครับ
ปลูกต้นไม้เยอะไงแล้วก็
ที่เป็นแบตเตอรี่เหรอครับ
ใช่
อ๋อ เขาจริงๆซีน็อกก็ทำเสร็จแล้วนะ แต่แพงมาก
เหรอ
หลายหมื่น
โอ้โห
จริงครับ หลายหมื่น
ซีน็อกเนี่ยเหรอ
ครับโคมาเสือ
สู้สู้เล่นในนี่ดีกว่า
ผมว่าเครื่องยนต์เป็นอมตะกว่า
ใช่ใช่
อยู่ได้หลายปีกว่า
ก็น่า น่าใช้ดูเออ
<laughs> เดี๋ยวพาไปชมเครื่องลุงแดงต้องขอบคุณลุงแดงมากนะครับ ที่แวะมาอุดหนุนน้องๆ
ใช่ใช่ครับ
ขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้คร
ครับครับสวัสดีครับขอับคุณมาก
บ ครับ เดี๋ยวพาไปชมเครื่องลุงแดงกันนะครับ ว่าเป็นตัวไหนครับ เสร็จแล้วครับลุงแดงครับ
ได้ได้
Quick Service พี่หนึ่งเตรียมของแถมหน่อยครับ อ่า เป็นไง ล้างขึ้นมาแล้ว
โอ้เจ๋วเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่า เดี๋ยวใส่บังหญ้าใบมีดให้เรียบร้อยเลยครับ วิธีการเล่นนะครับลุงแดงครับ เคยใช้เครื่องถังตัดหญ้าถังล่างไหมครับ
ครับ
เคยไหม
ไม่เคยละถังบน
อ่า โอเค วิธีการเติมน้ำมันผสมสองทีเนาะ
ครับ
จากนั้นถ้าเราเอียงอย่างเงี้ย ลุงแดงจะเห็นยางกดน้ำมันอยู่ตรงนี้
อ่า
อ่า ให้เราปั๊มแยกจนรู้สึกว่ามันตึงมือนะครับ ตึงมือมันจะแข็งให้ให้เห็นเลย
อ๋อ
จากนั้นมารุยาม่าเนี่ย โชคเนี่ยเขาจะดันลงข้างล่างในการสตาร์ทครั้งแรก
ครับ
พอติดแล้วปุ๊บการทำงานก็คือเอาขึ้นข้างบน
ยกบน
สวิตช์ปิดเปิดไม่มีนะครับ มีแต่ตรงเนี้ยกดดับ มารุยาม่าเนี่ยเครื่องใหม่ๆเลยเนี่ย
อ๋ออ๋อ
กดมันจะแข็งนิดนึง จมไปนิดนึง
ครับ
แล้วมันจะค่อยๆนิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆนิ่มไปเรื่อยๆ อันนี้วิธีการเล่นก็คือ ถ้าเราดันคันเร่งนี้ลงมาล่างสุด
ครับ
นะครับ มันจะกำคันเร่งแบบสุดไมล์เลย แต่ถ้าสมมุติว่ารอบเร่งมันสูงไปลุงแดงดันตรงนี้ขึ้นมา
อืม อ่า
แล้วก็ เห็นไหม